ง การไม่คบคนพาล บัณฑิตานัญจะเสวนา การคบบัณฑิต ปูชาจะปูชนียานัง
การบู
ชาต่อบุคคลควรบูชา เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ปฏิรูปเทสวาโสจา การอยู่ในประเทศอันสมควร ปุพเพ จะ กตปุญญตา การเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ก่อน อัตตสัมมาปณิหิจา
การตั้ง
ตนไว้ชอบ เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พาหุสัจจัญจา การเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมาก
สิปปัญจา
การมีศิลปวิทยา วินโย จะ สุสิกขิโต วินัยที่ศึกษาดีแล้ว สุภาษิตา จะ ยา วาจา วาจาที่เป็นสุภาษิต เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา ปุตตะทารัสสะสังคโห การสงเคราะห์บุตรและภรรยา อนาคุลา จะ กัมมันตา การงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสน เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ทานัญจา การบำเพ็ญทาน พรหมจริยาจา การประพฤติธรรม ญาตกานัญจะ สังคโห การสงเคราะห์หมู่ญาติ
อนวัช
ชานิ กัมมานิ การงานอันปราศจากโทษ เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด อารติวิรติปาปา การงดเว้นจากบาปกรรม มัชฌปานาจะ สัญญโม การยับยั้งใจไว้ได้
จาก
การดื่มน้ำเมา
อัปปมา
โทจะธัมเมสุ ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายเอตัมมังคลมุตตมังกิจอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด
คาร
โวจาความเคารพนิวาโตจาความถ่อมตัวสันตุทิจา ความสันโดษกตัญญูตาความกตัญญูกาเลนะธัมมสวนังการฟังธรรมตามกาลเอตัมมังคลมุตตมังกิจห้าอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ขันติจา ความอดทนโสวทัสสตา ความเป็นคนว่าง่าย
สามนา
นันจะทัสนังการพบเห็นผู้สงบจากกิเลส กาเรนะธัมมชากัจฉา การสนทนาธรรมตามกาล เอตัมมังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดตาโปจา ความเพียรเผากิเลส พรหมจริยาจา การประพฤติพรหมจรรย์ สริยสัจจานาทัสนังการความจริงของพระอริยเจ้านิพพานะสัจฉิกิริยาจา การทำพระนิพพานให้แจ้ง
เอตัม
มังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสนะกัมปติ จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหว อาโศกังเป็นจิตไม่เศร้าโศก วิราชังเป็นจิตไร้ธุลีกิเลสเขมังเป็นจิตเกษมสาร เอตัมมังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดเอตาทิสานิกัตตวานะสัพพะธรรมปราชิกา คัตถโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้กระทำมงคลเช่นมงคลเหล่านี้ให้มีในตนได้แล้วจึงเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวงย่อมถึงซึ่งความสวัสดีในทุกสถาน
ข้อ
มงคลอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโดยแท้ อิติ ด้วยประการฉะนี้แล มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปู